สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วมาเจอกับลูกค้านะครับ เจอกับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ สวัสดีคุณพี่คุณป้าคุณอาคุณน้าทุกๆท่านนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้มีเจ้าคันนี้เลยสำหรับใครที่รอคอยนะครับ Toyota commuter มาถึงแล้วนะครับ VIP เต็มนะครับ VIP เต็ม แอร์ไมโครบัสหรือเปล่ามาครับ VIP เต็มนะครับ ทุกอย่างแอร์เย็นช่วงล่างแต่งนิ่มนะครับ ประตูนะครับไฟฟ้านะครับคันนี้ สนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ 098 598 4026 นะครับ 098 598 4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota commuter 2.5 ปี 2010 นะครับ เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูไฟฟ้าให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราทำเปิดประตูให้ลูกค้าได้ดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ใช้ระบบนะครับ ไฟฟ้ากับรีโมทได้นะครับ หรือว่าจะใช้รีโมทก็ได้นะครับ หรือจะว่าจะเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับสนใจนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น ที่รีโมทหรือเปล่านะครับรีโมทก็ได้นะครับรีโมทก็มีนะครับ ปิดที่รีโมทได้เลยนะครับคันนี้ นะครับ หรือว่าจะเปิด นะครับ เปิดตัวที่รีโมทได้หมดเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota commuter เครื่อง 2.5 ดีเซล หน้าเดิมๆนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับทำหน้าสวยมาเลยนะครับ คันนี้ไม่มีชนหน้าแน่นอน 100% การันตีได้นะครับ หน้าเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อน กระจกหน้าเดิมแท้ Toyota นะครับ หลังคาสวยๆเลยนะครับ หลังคานะครับ ดูไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับ ไม่มีการโดนกระแทกด้านบนเลยนะครับ เราให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมจะรีวิวให้ลูกค้าได้แบบละเอียดยิบเลย เพื่อลูกค้าตัดสินใจได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาดูรถให้จบแล้วดูจะนะครับ เดี๋ยวผมบอกในคลิปเลย เรื่องราคาลูกค้าจะเป็นเงินสดหรือว่าเงินดาวน์ได้หมดทั้งนั้นนะครับ จะเป็นเงินสดก็ได้ ดาวก็ได้อยู่ที่ลูกค้านะครับ ลูกค้าสนใจค่อยโทรหาผมนะครับ จดเบอร์โทรไว้เลย 0985984026 นะครับ 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้อยู่ที่ลูกค้า ถ้าสนใจโทรหาได้ก่อนเลย 098-5984026 นะครับ คันนี้มีพร้อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี เครื่องเสียง ระบบชาร์จไฟฟ้าได้หมดทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ถือหม้อหุงข้าวขึ้นรถไปหุงข้าวในรถได้เลยทีวีจอใหญ่ด้วยนะครับ ไฟเฟยทุกอย่างครบพร้อมหมดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับคันนี้สวยเลยนะครับ ทุกอย่างเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับคันนี้บอกได้เลยเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะครับ พื้นสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ พื้นสวยเลยนะครับ ราคานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งในคลิปใจเย็นๆ อย่าเพิ่งบอกว่าผมลีลา เดี๋ยวผมให้ลูกค้าได้ดูรถกันก่อนนะครับ ให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ดีไหมนะครับ ทุกอย่างเดิมจริงไหมตามที่นิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวจริงไหมนะครับ หลังคาทุกอย่างมีพร้อมหมดนะครับ สวยด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ทุกอย่างจอ Android 9 นิ้วเลยนะครับ จออะไรจอใหญ่เลยนะครับคันนี้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ ถ้าไม่สะดวกสบายในการเปิดรีโมทนะครับ ไม่อยากใช้รีโมทก็เดี๋ยวนี้นะครับ ดึงตรงนี้แค่นี้นะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ เป็นประตูระบบออโต้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้านะครับอ่ะมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับด้านหน้าแต่งด้วยสปอยเลอร์ด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ มีรอยแตกร้าวนิดหน่อยนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ คันนี้นะครับไม่มีที่จะไม่มีตำหนินะครับ สีไม่มีตำหนิไฟนะครับ เป็นตัดแล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ ใส่เป็นของตัวที่สวยแต่งมาเรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ทุกอย่างไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับ แต่งมาเพิ่มเติมให้เรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กระจกด้านหน้าเดิมแท้นะครับ ตัวร่องนี้ตะเข็บเนี่ย เนียบสนิทนะครับ ไม่เคยการเปลี่ยนกระจกนะครับ หลังคาตัวขอบด้านข้างไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่มีสนิมตัวนี้นะครับ โอ้แดดร้อนมากเลย ผมรีวิวกลางสายแดดเพราะอะไรรู้ไหมครับลูกค้า อยากให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ถ้ารถจอดตากแดดถ้าทำสีมา มันจะเป็นรอยด่างนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลยเห็นไหมเนื้อสีเดียวกันเนียนด้วยนะครับถึงว่าเคยทำสีมาก็จริง แต่เนียนเดิมนะครับ เนียนเดิมจริงนะครับคันนี้บอกว่าสวยๆครับสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กระจกนะครับ ด้านข้างเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมพร้อมนะครับ เป็น D4D นะครับ เป็นเครื่องดีเซล 2.5 ตัวด้านข้างผ้าม่านไม่มีนะครับ ตัวนี้ผ้าม่านไม่มีนะครับ ฟิล์ม 80% นะครับ ฟิล์มดีนะครับ ด้านข้างนะครับ ซุ้มด้านข้างเดิมๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ และที่สำคัญนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอน รอยตะเข็บเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจริงนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เนื้อสีใสปิ้งเลยนะครับ เนื้อสีใสปิ้งเลยนะครับแล้วคันนี้ แล้วก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ทุกอย่าง Toyota เดิม อันนี้ก็ Toyota เดิม Toyota เดิมนะครับ Toyota เดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีพลิกคว่ำของเดิมโรงงานทุกจุดนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ เดิมแท้แน่นอน ไม่มีการทำสีมาแน่นอนตัวนี้เดิมๆจริงนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะไม่มีริ้วรอยตำหนินะ ตัวนี้การเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดเลยนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านข้างเล็กน้อยต่ำๆนะครับ ไม่ต่ำมากนะครับคันนี้ ยางนะครับ ยางดี 4 เส้น ปี 2022 ทั้ง 4 เส้นขอบ 16 215 70 16 นะครับ ยางใช้ได้อีก 5-6 ปีนะครับ รับประกันได้นะครับ ยางตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับ ก็ปี 2021-22 นะครับ ยางดี 4 เส้นเลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้กันไปยาวๆนะครับสำหรับคันนี้ คอนโซลด้านหน้ายังไม่ได้มีการลงแว็กเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดภายใน เพราะรถเพิ่งมาถึงแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าในสภาพนี้เลย เป็นรถบ้านแท้การันตีได้ 100%นะครับรถบ้านแท้ป้ายฟ้าเดิมแท้ตั้งแต่ออกป้ายแดงมานะครับ ทุกอย่างไฟนะครับใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ไฟทุกอย่างสวยงามนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดเลย ตัวนี้นะครับ ไฟนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ ปิดสวิตช์ลงนะครับทีวีพับขึ้นได้นะครับทีวีพับขึ้นได้นะครับ ทุกอย่างนะครับแอร์ตัวหลังทุกอย่างตัวนี้อยู่ในนี้นะครับ มีการชาร์จไฟแบตเตอรี่ได้นะครับ ไฟ 220 แปลงมาใส่ได้นะครับ ใช้ด้านได้หมดทุกอย่างนะครับ มีกล้องตัวหน้าด้วยนะครับ กล้องหน้าพร้อมเรียบร้อยนะครับ เวลาไม่ได้ถอดออกนะครับ เราใส่ให้ลูกค้าไปได้เลยนะครับ แถมกล้องไปด้วยพร้อมเลยนะครับรถทุกอย่างพร้อมใช้งาน ไม่มีการทำอะไรให้ไม่มีการถอดอะไรออกทุกอย่างนะครับ ก็คือมาสภาพไหนเราทำให้อย่างนั้น แล้วก็จะทำความสะอาดเรื่องเบาะอีกให้อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เหมือนเดิมนะครับ ประตูสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ เปิดขึ้นตลอดนะครับ Welcome VIP นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็อันนี้มันผมไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างในนะครับสวยมากนะครับ ด้านท้ายเหมือนกันนะครับ มีไฟทุกอย่างนะครับ แล้วก็จอทีวีนะครับ ก็สวยงามนะครับ สามารถพับขึ้นได้นะครับ พับขึ้นก็ได้นะครับ เราก็พับนะครับ แล้วก็หมุนกุญแจนะครับ ก็ล็อกไว้แล้วนะครับ มันก็จะล็อกไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับแอร์ปรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ภายใน นี่นะครับ ก็ถือว่าสภาพครับลูกค้าเข้ามาดูรถได้อีกตัวจริงนะครับ ผ้าม่านจะไม่มีนะครับ ผ้าม่านจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ผ้าม่านไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาถอดออกหรือไงนะครับ ผ้าม่านนะครับ ไม่กี่บาทเราซื้อนะครับ ลูกค้าไปสามารถซื้อสั่งซื้อได้นะครับ ตามที่เขาร้านเขาทำเบาะนะครับ มีขายครับมีจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับข้างหน้านะครับ วางสวยงามมากนะครับ เป็นเพชรเม็ดงามเลยนะครับ เป็นลายเพชรด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ เบาะจะไม่มีขาดไม่มีชำรุดด้านหลังจะเป็นตู้ซับเบสนะครับ ข้างหลังบนด้วย เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องยนต์ถามว่าเครื่องยนต์ดีไหมเครื่องยนต์ดีแท้แน่นอน 100% นะครับ ประตูก็ยังบอกว่านะครับ เป็นประตูระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ มาดูด้านท้ายคราวนี้ ท้ายเดิมจริงไหมนะครับ อย่างที่ลูกค้าหลาย ๆ คนสงสัยว่านิพนธ์ออโต้คาร์เอารถมาเนี่ยไม่ใช่รถโดนชนมาหนักหรือไง มาดูนะครับ ตัวด้านล่างแต่งสเกิร์ตให้สวยๆนะครับ ตัวนี้ให้มาเลยนะครับ พร้อมเลยนะ สวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ commuter แต่งสวยปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กระจกด้านท้ายนะครับ ก็เคยเปลี่ยนมานะครับ ด้านท้ายเปลี่ยนกระจกมานะครับ กระจกด้านท้ายเปลี่ยนมานะครับอ่ะมาดูนะครับ เปลี่ยนกระจกท้ายมา ไม่ใช่รถโดนชนท้ายมาหนักหรือนิพนธ์ไม่ใช่นะครับ มาดูนะครับ มาดูเลยนะครับ ว่าชนไม่ชนดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บด้านข้างด้านท้ายนะครับ ตัวเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ด้านโครงด้านข้าง ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับ แล้วก็มานะครับ ดูภายในไปด้วยหลังคานะครับ สวยๆเลย ให้เห็นกันหมดเลยนะครับคันนี้ ทีวีมีให้พร้อม นี่นะครับ แล้วก็ตู้ซับเบสเครื่องเสียงดังดีมาก ผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงดังดีมากนะครับ ก็กระหึ่มเหมือนกันอ่ะพี่ครับลูกค้าครับ ถือว่ากระหึ่มเลยนะ เครื่องเสียงเนี่ยตุ่มตุ่มเลยนะครับ แล้วก็ท้ายฝั่งทางด้านขวานะครับ จะเป็นเดิมแท้แน่นอนนะครับ ย้ำนะครับรถผมยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทับทำความสะอาดดูนะครับ ดูให้ดูว่านี่เป็นคราบเนี่ยคือยังมีคราบดำหลงเหลืออยู่เนี่ย ก็คือผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไร แต่ผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนเลย ใครจะจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวดูจบเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ในลูกค้าให้ได้เลยนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้ด้านข้างด้านท้ายนะครับ เดิมๆแท้แน่นอน ตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะครับ ว่าอะไรนะทำไมไม่บอกราคามีแต่รีวิวบอก คุณจะรู้เรื่องรถนะครับ คุณต้องดูก่อนนะก็ให้เรื่องราคานะครับ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องราคาเดี๋ยวผมแจ้งในคลิปแน่นอนนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันก่อนว่ารถสวยจริงไหมนะครับ ให้มันสมราคาไหมที่ว่าอยากได้นะครับ ส่วนใครอยากได้ราคา 200,000 300,000 มีไม่มีแล้วนะครับ มันจะเป็นรถพวกที่ปลดป้ายนะครับ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับใครนะครับ แต่คันนี้หลักผมบอกได้ไว้หลัก5ขึ้นนะครับ ลูกค้าสนใจค่อยโทรหานะครับ เดี๋ยวชี้แจงเดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกราคาให้นะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาให้นะครับ มาดูฝั่งทางด้านนี้กันก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับจะไม่มีร่องรอยขีดขูดเหมือนกันนะครับ เป็น Toyota เดิมแท้นะครับ ด้านท้ายเม็ดอาร์คเดิมจริงนะครับ เดิมหมดเลย นะครับ เดิมจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ด้านท้ายนะครับ ดูนะครับ ด้านข้างนะครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับ กระจกนะครับ กระจกด้านท้ายเดิม Toyota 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 เดิมนะครับ ฟังเสียง บางๆนะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ ติดคิ้วเรียบร้อยนะครับ ถึงจะทำสีมาก็จริง แต่สวยนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ดูประตูเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ ด้านข้างเม็ดไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เลขไมล์อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดจริงนะครับ ผมย้ำเลย เนี่ยเห็นไหม เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 279,000 กิโลไม่การันตีเลขไมล์นะครับ เพราะเป็นรถมือสองมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟแต่งให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับคันนี้ เสียงเครื่องนะครับ ติดสตาร์ทแล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ดังนิ่มมาก นะครับ ดูนะครับไม่มีการ remap เป็นไงเสียงเครื่องวงหวงแอร์เย็นกล้องหน้ามีพร้อมนะครับ โอ้โหแอร์เย็นจริงๆเลยสตาร์ทขึ้นแป๊บเดียว เย็นแล้วนะครับเพราะว่าเย็นจริง ๆ นะครับ เย็นจริงๆแอร์ นะครับ เย็นจริง ๆ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับแอร์เย็นจริง ๆ ครับอันนี้ ยอมรับว่าแอร์เย็นจริงนะครับ มาดูนะครับ มาดูฝากระโปรงด้านหน้านะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูว่ารถโดนชนมาจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ว่านิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนแค่ไหนนะครับ แผ่นฝากระโปรงด้านหน้าเดิมแท้นะครับ เดิมแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยการขูดชนมาแน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับน็อตนะครับน็อตมีการขยับเขยื้อนจริงนะครับ แต่ไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ซุ้มด้านในนะครับ เดิมแท้นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนสีเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ด้านท่านะครับมอกอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มี ร่องรอยการชนแน่นอนนะครับ น้ำยาหล่อเย็นสีแดงใสปิ้งเลยนะครับคานหน้าตัวนี้ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนหมุดตะเข็บเดิมแท้นะครับ ยังอยู่ครบ เปลี่ยนเฉพาะหน้ากากตัวนี้แปลงมาให้นะครับ ตัวนี้เดิมจริงๆ 100%นะครับ สีเดิมนะครับ น้ำมันเบรกก็ถือว่าใช้ได้ยังดีนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีการขยับเขยื้อนของแท้แน่นอน 100%นะครับ ดูนะครับ ซุ้มเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับ ไฟตาเดิมแท้แน่นอนนะครับ ของ Toyota เดิมจริง ๆ นะครับ อันนี้นะครับแผ่นอินเตอร์อยู่นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ซอกนะครับตะเข็บอันนี้หม้อพักน้ำกระขีดกระจกเดิมนะครับ อันนี้ทุกอย่างเดิมจริงนะครับ ร้อนนะครับร้อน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 นะครับ ผมก็ถามว่าร้อนไหมร้อนจริงๆนะครับลูกค้า ก็ให้ดูแบบจะๆไปเลยนะครับ อ่ะ นะครับมาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0985984026 นะครับ 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับอ่ะมาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Commuter ประตูนะครับไฟฟ้านะครับ ราคานะครับ 595,000 บาทต่อรองได้ 595,000 บาทต่อรองได้นะครับปี 2010 นะครับ 599,000 บาทเครื่อง 2.5 ต่อรองกันได้รถหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆนะครับสนใจถือค่อยโทรหานะครับราคานี้นะครับ 595,000 บาทนะครับต่อรองกันได้สำหรับ VIP คันนี้ลูกค้าสนใจจะเป็นเงินสดเงินผ่อนได้หมดนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนของประเทศไทยเราก็สามารถจัดส่งได้จัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการดาวคันนี้คุณลูกค้าต้องดาวที่ประมาณ 150,000 ขึ้นไปนะครับดาว 100,000 ขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้านะครับถึงดาวเป็นแสนนะครับลูกค้านะครับดาว 100,000 มีเงินแสนคุณมารับรถไปได้เลยนะครับผมบอกพูดตรงๆนะครับคันนี้นะครับลูกค้านะครับต้องมีดาวแสนนะครับถึงจะได้รถนะครับดาว100,000ได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Commuter นะครับ เพราะว่าตอนนี้รถ Toyota ราคา commuter ดีดสูงขึ้นทุกเจ้าทุกอย่างนะครับถ้าลูกค้านะครับที่อยากได้คันละ 300,000 กว่า มันมีแต่รถปลดป้ายนะครับรถปลดป้ายเหลืองนะครับที่เป็นแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นป้ายฟ้านะครับอันนั้นเขาขายกันถูกจริงเพราะว่าเป็นรถสาธารณะเดิมนะครับเป็นรถสาธารณะแล้วมาเปลี่ยนป้ายฟ้ามาเป็นรถส่วนบุคคลแล้วลงขายในเน็ตนะครับต่างๆราคาถูกๆนะครับลูกอันนั้นคือเขาใช้โทรมมากนะครับเขามาทำสีใหม่มาใส่เบาะใหม่มันก็ดูใหม่นะครับแต่ถ้าอยากได้แบบรถบ้านเดิมๆก็คันนี้เลยนะครับ ราคา 595,000 บาทต่อรองกันได้นะครับเล่มพร้อมโอนหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับลูกค้านะครับสนใจก็โทรหาได้เลยประตูออโต้นะครับประตูออโต้นี่เลยนะครับสวยๆการันตีได้ ถ้ารถนะครับไม่ตรงตามที่นิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าวันที่ผมไปส่งมอบปฏิเสธรับรถได้เลยนะครับผมย้ำเลยนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าโอนมัดจำเงินสดนะครับอยู่ที่คันนี้นะครับรถตู้นะครับลูกค้ามัดจำโอนเงินมัดจำนะครับสำหรับลูกค้าเงินสดอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าเงินดาวต้องมัดจำอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าจะเงินดาวน์ต้องมัดจำ5,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าเงินสดต้องมัดจำอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ 0985984026 Toyota Commuter 2.5 สวยๆ คันนี้ รับรองท่านได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าภายในสวยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่นนะครับ ประตูก็เป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ ให้ลูกค้า สำหรับลูกค้านะครับ จะอยู่ไหนของประเทศไทยนิพนธ์ออโต้คาร์สามารถบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับ ตอนนี้นะครับรีบๆเข้ามาเลย ถ้าสนใจเข้ามาดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าลูกค้านะครับเล่มพร้อมนะครับ เล่มพร้อมให้ลูกค้าไปได้เลยนะครับ รับรถไปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ แต่งช่วงล่างนะครับ โช้ค4ตัว นะครับ โช้ค4ตัวนะข้างหลังนะครับ ด้านท้าย มีตัวบนธรรมดาแล้วก็ตัวเฉียงด้วย เพื่อการโคลงเคงแบบว่ารถให้จับช่วงล่างหนึบเลยนะครับ บอกเลยว่าช่วงล่างหนึบแน่นอน 100% นะครับ คันนี้เครื่องดีอาจไม่ได้เปิดเครื่องให้ลูกค้าได้ดู แต่บอกเลยว่าเครื่องดีจริงแท้แน่นอน 100% นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย Toyota Commuter นานๆจะมีมาทีนะครับ ตั้งแต่เกือบปีแล้วมั้งครับ ผมไม่ได้รีวิว commuter นะครับ จะถึงปีแล้วเพราะว่ารถหารถไม่ได้นะครับเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มา2คันอีกคันหนึ่งไม่ได้รีวิวลูกค้ามาจบหน้าร้านไปเลยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ